สวัสดีค่ะพี่น้อง ไปไปสิพาไปจอบคนน้อย ใกล้สิขึ้นลำเพลินเจริญใจแล้ว เฮ็ดหยังอยู่บ่หัน ดำดง ดำดง บ่ได้ยิน ดำดง ไม่ <laughs> ดำดง <laughs> เออ ไป ไป เฮ้ย ไปพี่น้อง ขี้ฝุ่นไงไงมาสิบ่ออกไปท้ายแล้วล่ะ ว้ายว้ายเบียร์เบียร์เบียร์มีช็อตเด็ด มีช็อตเด็ด
ถ้ายางมาแนมหนาอีหลีเด้อข่อยมาแนมทางอีหลีเด้
ป้าลูกก็สวยแล้ววะ แม่แม่มกินหยังอีกแล้ว คิดว่ามันขึ้นในนี้สักหนึ่ง
ได้
ก๋วยจับ
มันกินบ่เบิดแม่ลูกแม่เสียดายแม่บัดนี้อ้อมันบ่อ้วนสิมีบ่เนาะ
บ่ นี่แหละ ความอ้วนเกิดจากความความเสียดายอะ อะไรนะลูก อ๋อ ของหวาน ซิปเนี่ยมันรูดได้แค่นี้ป่ะ ลงอีกได้อีก
หนูอ้วนบักคักพ่อปุ้ย
เอ้า
หนูอ้วนคือบักคัก
ดูอ้วนมาคักคนวะ
อ้วน อ้วนซ้ำ แม่นมสามเลย
มองหน้าหนูหวานออกหวานออก
พ่อดูอะไร
ไปสั่งไปสั่งกิโลบ้างอะ
ซ้ำแม่นมสาม
<laughs>
ฮะ เออดีแล้วมันจะได้เป็น รูปร่าง
ค่อยๆย่างเด้อ
กำลังเต็มกำลังเต็ม
ใส่สุดเต็มมันสิงาม
ไหน
นั่นละนั่นละสุดยอดละ ใส่สุดเต็มมันจะได้สวย
คันว่าเต็มมันบ่งามนะ
บอกว่า
โอ้ยเป็นแบบไม่แต่แซ่บเลยวะ
แม่กับลูกแข่งกันกว้าง แม่กับลูกกินแข่งกัน
กินข้างกันนะ
เอาเขียนนั่น ก่อนเปิดตัวให้ เขียนใกล้จบแล้วบ่คือมันจบแล้วเดี๋ยวบ่บ่เขียนก็ได้ นี่ยังเอา แล้วแฟนสาแฟน ลาหักแพงเอาเสียงมาอ่อน เอาเสียงมาอ่อน เอาเสียงมา อ้อแล้วพอลืมไปกัน
พ่อจดไว้แล้วบ่
ไม่ละ
ป๊าดแต่งก่อนให้ลูกว่า
เอาเสียงมาอ่อน ให้เป็นตาอ่อนสอน
พ่ออาทิตย์
เป็นตาอ่อนสอน
แต่งก่อนเปิดโต
มาลอง ให้พี่น้องได้ถามหา
เออว่าก็แต่งมาเนี่ย
ยังเป็นสาวเด้อสำน้อย แฟนสอนก่อน น้องฮักแพงมามื้อนี้ก็สิออกท่าแสดงศิลป์ ยังไปเส้นข้างนอก
ป๋าแล้วแต่งไงก่อนให้ลูกว่า
เอาแล้วล่ะ ก็เรียบเรียงกัน
เดี๋ยวไปเอาไม้ก่อนพ่อ
ไม่อยู่ไหน
เอาไม้ก่อน เอาไม่มีไม้อีกแล้ว
ไม่บ่มีบ่
อีกแล้ว
เดี๋ยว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  แม่แม่มถืออันนี้ไปให้เจ้าเพื่อนนะ
นี่คือหมอลำเพลินโลพระราชทาน หมอลำเพลินเงินล้าน สืบสานจากคุณพ่อสมปรางงามวงศา คุณแม่สุภางามวงศา บริหารงานโดย โจยงฤทธิ์งามวงศา มานะงามวงศา สืบสานศิลปะวัฒนธรรมหมอลำเพลินเงินล้าน จากทีมงาน สาวน้อยเพชรบ้านแพง
น่ากินไหมพี่น้องแต่ว่าร้านนี้แซ่บอีหลีเด้อ อร่อยอร่อย
เพลงไหน เพลงถูกเบิดหรอ
ไปพี่น้อง ไปแล้วไปแล้วคนหน่อยไปแล้วไปสิบ่าวไปทาทั้งหน้า
อันและน้องบางฟ้าพาน้องตั้งตอนในใจจังใส่เดินลาทำหน้าน้อยหน้าเดินหน้าทงใจประสงค์ตาตั้งกะบังในขาเงถึงหน้าแดงพาคนมาท่านโดนเดือนหกคนเดือนมาใส่หน้าเดือไว้เกี่ยวใจข้าลูกหน้ากาไว้ไปที่ใต้แม่ดูหน้าเพื่อบ้านก่อนเถอะพ่อแม่เอ้ยให้ลูกชายความไว้เอาไปไว้ไปหน้าคนมันก็เคยเป็น อยู่สวรรค์มาเคยเป็น
ไปพี่น้อง ไปแล้วไปแล้วคนหน่อยไปแล้ว ไปสิบ่าวไปทาทั้งหน้าแม่เที่ยว
ขนมเทแต่บอกอันและน้องบางฟ้าพาน้องตั้งตอนในใจจังใส่เดินลาทำหน้าน้อยหน้าเดินหน้าทงใจประสงค์ตาตั้งกะบังในขาเงถึงหน้าแดงพาคนมาท่านโดนเดือนหกคนเดือนมาใส่หน้าเดือไว้เกี่ยวใจข้าลูกหน้ากาไว้ไปที่ใต้แม่ดูหน้าเพื่อบ้านก่อนเถอะพ่อแม่เอ้ยให้ลูกชายความไว้เอาไปไว้ไปหน้าคนมันก็เคยเป็น อยู่สวรรค์มาเคยเป็น
ยาสีลาลายบอกลาย น้อใจ ว่าแล้วของนำเงย อย่ามี ลีลา เปิดผ้ากำเห็นไฟแสงสว่างตามือนี้สาวน้อยสิพาลำเพลินเจริญใจ ซ้ายขวาหน้าลำโพงเตรียมพร้อมเราขอบสังกะสีออมให้พร้อมกันมาไวๆผู้นั่งอยู่กลางผู้ยืนข้างหลังให้เตรียมออกมา ผู้สาวสำเล็กผู้บ่าวสำน้อยเตรียมออกลีลา เกลุกเกรับทักทายรับยอดเตรียมพร้อมออกทางพร้อมกันแล้วสิว่า เอาเอาเอา ไป ก่อนเข้าใจสมพ่อข้าแล้วข้าแล้วสิลำเกี่ยวเกี่ยวกายสิลำยาเกี่ยวก้อนสิลำยาหยอดก้อนหยอดเกี่ยวเกี่ยวพันพันนี่นั่นในเรื่องเดียวนี้ที่เป็นลีลาลำเพิ่นเกินกันแน่นอนบัดนี้พอก็พอสมควรแล้วเมื่อเดี๋ยวว่าขบวนพอแล้วตีตุ้มเตือนตุ้มเตือนเตือนเตือนตุ้มเตือนหมอลำเพื่อนเล่นหาผู้เล่นสาวใส่เสียงเป็นสำเนียงละเสียงสั่งตำลมเป็นสำเนียงละเสียงสั่งตำลมก่อนผู้ท่านผู้ชมทั้งหลายส่วนก็ดีสำหรับหน้าเวทีเอาบัดนี้มา พอ เอาฟ้อนใส่ลำเพื่อนบ้านๆน้ำกันค่ะ โยยอดออกว่าทั่วลายโยยอดออกว่าทั่วลายแล้วเพิ่นจะได้มาก่อนใส่คนตาเมื่อแต่ก่อนอีสานเฮานี่ละนะเมื่อแต่ก่อนอีสานเฮานี่ละนะกันนี่ละแพ้เพิ่นว่าลีลาลำเพลินไม่ได้สมจะได้แบบอยู่ไม่สั่งว่ากันอยู่บางนางบ่ไหววางวางเทาเมื่อนั้นเราคนฮอนเอากะดอกไม่มีกันเขาไม่น่าจะนึกต่างว่าเพื่อภาพกันบ่เคยพอยังก่อนรอเสียรองยองเกิดว่าจะลำหมอลำลองบานเส้นหอมของเชิญมาจอนเสิร์ฟคนหลายเป็นเลยลายยายามสาวหัวหัวมันลงพงสะบัดนัดกันมายามก่อนเรียกว่าผู้ยามก่อนยามก่อนผู้ยามก่อน ฝากให้อ่อนซ้อนลีลาวาทาออกดินฝากนำเสียงพินเสียงแคนของแฟนหมอลำฝากผลงานสาวหน่อยเพียงตั้งแห้งเลยแล้วคนไทยลำลำมีหมอแคนและแฟนหมอลำสายวัฒนธรรมอีสานเฮาเก่าก่อนฝากคำคำก่อนฝากเวลาจนมาจอมอไม่ได้รับเพื่อนเดินต่อสายเตยก็รอจอหน้าลำโพงเตรียมตั้งท่าทางที่รักมาเข้ามาเชื่อมโยงว่าแล้วรับเพื่อนจะส่งให้มันเฮาดูตรงจะเริ่มใจ ไปต่อ โอ้ยแน่นอนสม
เจ้าของรถทะเบียน